อ่ะ
เอาตัวนั้นขึ้นมาไว้เทิง
เออเดี๋ยวสิ อ่ะเปิดคลิปเลยพี่น้อง มาถึงก็สิ
เดี๋ยวเอาแบบมันสิปั๊ม
เออเดี๋ยวสิเอาระบบจัดการ อ่ะมันนี่เปิดคลิปมากอะบ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็วนๆเวียนๆเมนูอยู่นี่ล่ะก็คิดว่าสิลาบปลาตองมื้อนี้ เชฟกำลัง เชฟกำลังบรรเลง เพิ่นกำลังสิคั่ว เอา อาด
ตัวที่นอน
อ่ะเฮ็ดจักหน่อยจักหน่อยก่อน เอออาดไอ้ อืมใส่อิหยังนี่ข่าบ่ ใส่ข่ามันหอมมันว่ะ จีจีมาบ่ จะไปใส่ต้มหรือใส่ในนี้เลย
ใส่จั่งซี้ล่ะใส่ละ
อ๋อ เออตัวนี้ใส่ข่าแล้วก็ ใส่ในนี้เนาะ อ่ะยังบ่ทันเดี๋ยว ให้เชฟเพิ่น จัดการแนวเกลี่ยข้าวอยู่ไปสิไปเอา เอ้บ่แล้วก็ลูก จ้าพี่จ้า เอาหยังแม่ ขึ้นห้านไหนนี่ เอามามาเอาให้อภัยเลยเพื่อน <laughs> เกินได้เกินซ่าอยู่นำกันสามคนเท่านั้นละบ่มีเกินนี่ หากินอยู่สามคนนี่ล่ะเออ
จ้าลูก
ที่เหลือก็บ่มีไผคบ <laughs> เขาบ่อยากคบแก๊งนี่อืม แต่มันแปดหน้าแปดหลัง แปดปึ๊บก็จักว่าไปไสมาไสล่ะแต่ละมื้อนี่ คนทำมาหากินเนาะมันอยู่ยากตั่ว เอามาเชฟโขกกันนี่ เชฟกำลังโขกอยู่นี่ โอ้ยเมนูเด็ด
ลาบมาก ลาบมาก
<laughs> ลาบม้าสู่กินนี่ เออลาบช้างลาบม้า ลาบงัวลาบควายว่าไป อ่ะ ที่เป็นโขกก่อน หัวมวนกันไปเนาะ อีก มันดังอยู่นำมาเห่าวันนี้เนาะ มามาปลูกปรับเพิ่น เห่าเซฟตลอดผู้อื่นก็บอก เอาอยู่กับน้ำมนต์ เนี่ยวิธีเอาปลาตองก็จังซี่ประจำละก็เคยเห็นประจำอยู่แล้วเนาะ วิธีเอาปลาตอง มันก็จะคั่วเอาแนวนี้ ขูดขูดเอาแนวนี้
คุยกันเฮ็ดแนวนี้ บีบเอา
บีเราบ่
มีกะไว้
บีแนวเลยวะ
บีบเลยดิ บีบปูดเลยดิ
บีมัน บีเราต้องเอาผ้าออกก็รีเรา
บ่ได้บ่ได้พา
บีทั้งตัวนี่ ว่าไป
เออดีดีจ้ะ
เอาเอาสูตรไปสูตรมันพี่น้องเนาะ ว่ากันไปหลายสูตร เสียงรถไฟวะ ว่าอีแตน ว่ารถอีแตน อ่าโอ้ ใส่โคกอย่างดี อ่ะให้เพิ่น คั่วก่อนบาด มาเบิ่งกันเฮา รอดูขั้นตอนต่อไป ว่าสิได้ไต่อึ่งหวงไม้เลิกๆเด้อว่ะเห็นแต่เอาทีเพิ่นลงเฟซ
ได้อยู่
มันได้อยู่ในปีนี้
มันผลเนี่ย
เอาไปคั่วกันพี่น้องมาเฮา ไปว่ากัน
นี่แหละเข้าได้ได้เสีย
ไปจัดแนวแก่ข้าวให้
ไปใส่ทั้งเย็น
จัดแนวแก่ข้าวให้เชฟเพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิข้าว เดี๋ยวเอาบ่ทันข้าวแห้ง เอา บัดทีนี้แล้วแล้วว่าซั่น ตำเรียบร้อยแล้วเอามา แห้งโคนยังขึ้น เฮ้ยนิทานกล่อมบ่ใจเย็นพอแห้งโคนยังขึ้น พอปั้นข้าวเหนียวแล้วจนจะปั้นยังบ่ขึ้นนึก <laughs> พ่อก็ได้โยนลงอันนี้ตัว โยนลงสาตรงไปไปคนอยู่ในสาพุ่นน้ำแห้งหลาย <laughs> แห้งคนแห้งขืนบอกเพิ่นแล้ว ลาบปลาตองพี่น้องบ่ต้องห่วงดอก อืม อ่าอุ้ยตำ ปลาสามตัวบ่ เออสามตัวครับ อืม เสียบมั่วตัวสามตัว เสียบตายได้หมดวันนี้อืม เอา เอง อุ้ยเห็นต้ม ต้มหนังมันได้บาดนี่ หลังจากแล้วก็ต้มหนังมันเนาะ ยังล่ะ ว่ามันเหม็นบ่เหม็นนะตู้เย็นน่ะ อ๋อน้ำต้มครับสดร้อนๆ
ขาดหลังมัน ขาดหลังมัน
สิแม่นละ บ่เบิ่งจักเทื่อ
ลองเอาหนังขาดหลังมันออก อ๋อแม่นอยู่แล้ว
อ่ายังคนยังขึ้นพี่น้อง
มันบ่ได้ล้างตู้นั่น มันมักหมูเนี่ยมา
นี่
อืมตาไป
เข้าตาซะแฮ่งคนยังขึ้นขึ้นตานี่ น้ำ ไปเรียกเคยแล้วเด้อล่ะ เฮ็ดแต่เว้นแหน่ได้ว่าผู้เฒ่ากินน้ำ ผู้เฒ่ากินข้าวแต่เว้นเด้เนาะคือผู้พ่อกูก็ ทุ่มหนึ่งเขาก็กินแล้วเด้ บ่ได้ท่าเฮาเฮายังว่า นั่งเสวนาคุยกันซะก่อน อ๋อได้การละทีนี้ อ่ะสูตรนี้ก็เป็นผักกับเพิ่น เป็นผักกระโดน ผักกระโดนเนาะนี่ครับผักสะแงะ มามาใส่นี่ละลาบนี่ละเอา สะแงะกระโดนแล้วก็สิเป็น อันนี้กระโดน กินกับลาบปลาตองเนาะนี่ ใบจะประมาณนี้กระโดน นี่จะเป็นกระโดน ใบก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นยอดกฐิน ยอดกฐินเกษตรกฐิน ต้นกฐินต้นเกษตร ยอดมันที่เขากินกับอันนั้นละ ที่เขากินกับไปอันหอยนางรมนี่ก็จะเป็นสะแงะเอา มันแหลงอะไรจังได เอา ไปไปเก็บผักหอมปีจังหน่อย โอ้ พี่กระขัวเองพี่น้องเพราะมันเบิดเลยเด้ ขัวยา <coughs> โอ้ยโอ้โห <coughs> โอ้คน
มาเด้อมาเด้อ
<coughs> โอ้ย อ้าวผักกระเทียมมาแล้ว <coughs> โอ้ย มาแล้ว หอมปีตัว โอ้ก็เอาสะแงะมีแต่สะแงะ
หอมเปรย์เลย
หอมปีก็เด็ดใหม่หน่อยแล้วมันบ่มี บ่เห็นเลย <coughs> โอ้คนมันเย็นก่อนว่ากัน โอ้ย เอาปรุงเครื่องสนั่นสะเนียนครับ อ่า คนให้มันขึ้นมากัน ขึ้นไหม ตัวตัวแต่ตัวตัวแต่ขันผู้ขยันคนนี้ก็เหนียวจนติด มันบักตังพุ่นน่ะมัน ปั้นคำเขาแข็งเลยเนี่ย อันนี้สูตรเร่งด่วน อ่าแต่มันก็สุกแล้วล่ะ
คนแล้วนะครับถอดแก๊ส
อืม
มันนอกก็เอา
อืม ใส่น้ำปลาชูรสเรียบร้อยใส่ตะกี้ขัวแล้ว
คนเรา
ตัวตัว โอ้กระเด็นเลยว่ะโอ้ยสีสันพี่น้อง ลาบปลาตองหรือลาบเหนียวแต่ก็บ่อันนี้หรอกเฮ็ดสุกๆเลยเด้นี่บ่เฮ็ดแบบ คือว่าลาบดิบบ่แม่นเด้สุกไปเด้อครับ เข้าใจผิดนะจ๊ะ ครับ ซอยหอมใส่นิดหน่อย
หยัง
ครับเจียวเลือดเด้อ โอ้ยเสียบแล้วอะไรกินนี่เสียบเว้ย แต่เดียวมันเสียไปตัวนี่ของดีเว้ย เสียบปิดเลยว่ะ ของดี แบ่งแค่ต้มน้ำพี่น้อง ทีนี้ ตัวแดงพักมาได้หน่อยเนี่ย <laughs> ตามรักพักนี่เว้ย
หลาย
เอ้ย มัดรวมกันเลยจ้า นี่พักสะแงะผักหอมเปรย์ผักชีใบเลื่อยละ แต่ละแม่ไม่ไม่ ใส่ลงไปจ้า เอาของที่ปั่นเอง
อืมพักจะแงะเลย
พริกนี่ก็จัดการเองทั้งนั้น วัตถุดิบเอง เพื่อความแซ่บครับ เพื่อความแซ่บดอก มันเบิด ไปซื้อก็กระเทือนหลายอยู่ จามกันสนั่นสะเนือ แมนเขาใส่ย่อยย่อมเผาอะ
โอ้ยตลาดไม่ตัวน้ำหลิง
อ๋อ ปั่นเป็นหัว ปั่นเป็นหัวดวนแล้วนะ
โทษโทษ
โอ้
เขาไว้เลย
เอาใส่ปีนเลยบ่
แบบเฮ็ดตายบ่เหลือ
สีสันครับพี่น้องเห็นได้นี่ ใส่ผักใส่หยังไปพี่ ครบเครื่องแล้วใส่พริกแล้วปรุงแล้วอ่ะ
มาได้ผลดี
เฮ้ปลาตะบุญแล้ว
ตอมได้ผล
ตุ่มหม้อกันน้อยๆส่วนมันห่อน ว้าว
ตอนสามตัวก็ตอมอยู่นี่
ผักบ่มีผักช่วงนี้มันแรง น้อยๆจ้าอ้อเจาะอ่า
ตั้งแต่ฟังนี่ฮอดฟังหุ่นเอาบ่บก
อืม อือเฮ้ย
ลมผ่านน้ำลงไปว่ะ
กินได้เดียวเชียว สีสันจ้ะพี่น้องอ่าให้เชฟมัน โอเละ เออขนาดพวกเพชรอีกเหรอที่ปลอมบ่วะโอ้ เอาเอาจัดไป เอาใส่หัวจักหน่อย ตัดเข้าไปตรงนี้กด อ่าเหนียวแล้วพี่น้องบาดนี้ ไม่ดีว่ามันเงียนมะเขือ <laughs> อ้าวเหนียวแล้ว นี่ สีสันตุ่ๆพี่น้องเออ คนก็จะกินนี่ เฮ้ยสุดยอดแล้วครับ คักปันยัง อ่ะตักแบ่งกับพอนำ เอาหลายดอกตัวอย่างเรากินมาเบิด เรากินมาหลายไม่ได้ดอกผู้เฒ่าเนาะกินทำเรากินนะอ่ะ ตักแบ่งกับพอนำจังหน่อยเอาเจาะแบ่งกัน โอ้ยสิได้ลงเพิ่นอีกอยู่นี่อ่ะพี่น้องบานนี่หลังจากเฮาปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะมาอยู่ในจานแล้วจ้าผักเต็มคาราเบลเหมือนเดิมผู้สนับสนุนก็อยู่เหมือนเดิมภาพสมัยบวชยังอยู่อยู่
ตัวมองหมอที่ใต้
อ่ะเสพตายเพิ่นก็มีของมีทั้งของข้าวของหวานครบเลยมันช่วงนี้
ที่กินหยังพอกินผักบ่มีหยังบ่เห็นหยังเลยเห็นแต่ผัก
บ่เห็นไง กินแต่ผักบ่
เอ้ย
คันว่ามันแรงเลยนี่โอ้ยกระโดนมันไปหาจนได้นี่ผักกระโดน
หาส่วนตัวซ่องบาท
กระโดนฝาด
กระโดนฝาด
ลงนี่
ยอดรถฝาด
สู้ต้นนั้นบ่ได้
เออต้นแซ่บมันเอามาต้นมันมันดีเว้ย
มันเสียบได้ต้นกระโดด
เออแซ่บจังว่าเคี่ยวจนมันเลยว่ามันน่ะมื้อเดียวมากินกับก้อยมดแดงนะอ่าถ้าผู้ใดผู้ติดตามคลิปก็จะเห็นว่าก้อยมดแดงนั่นนี่
ผมมอง มอง เนี่ยผมบอก
โอ้
เป็นอย่างเป็นอย่าง
โอ้ยบ่แม่นหยังเด้แมงไหม้โอ้ยมายืนตรงแมงไหม้ลืมๆๆโอ้ยหลบๆก่อนโอ้ยโทษทีเด้อพี่น้องกล้องซ้ายนี่แมงไหม้ตัว
ผู้เปื่อย บาบาบ
โอ้ยเบิ่งเพิ่นว่าฝนสิตกเด้มื้อแลงแลงนี่
นี่โดน
เอ้ยแต่ว่าก็แม่นก็อาจจะคือความเพิ่นอยู่บ่จักแต่ว่าฟ้าแมบๆอยู่เด้นะพี่น้องอ่าเพิ่นว่าเด้เอ้าก็สิบ่เถียงมันตัวฟ้ามันฟ้องอยู่เพิ่นว่าฟ้าแต่ว่าแนมไปฟังนี่อะแต่ว่าสิมีพระจันทร์เด้บัดนะพี่น้องก็จะเห็นจันทร์เด้บัดนะแล้วมีสะเก็ดฟ้าเหลี่ยมอยู่อันนี้แสงจันทร์อะเปะอันนี้ฟังเห็นดาวเออนี่พระนี่ดาวนี่ดาวอยู่นี่คันมันสะท้อนอาจจะบ่สะท้อนมั้งเพราะว่ามันบ่เข้าเพราะมันไกลแต่ว่าจันทร์นี่เต็มเลยน่ะแต่ว่าเต็มดวงครึ่งเสี้ยวไอ้ลูกนี้ครึ่งเสี้ยวฟ้ากับดาวอยู่นำกันบ่อ่าอันนี้มันเหลี่ยมๆอยู่คือสิความเพิ่นว่าล่ะพุ่นน่ะมันเหลี่ยมอยู่เด้ก็สิแม่นความเพิ่นบ่จักละเอาเบิ่งหน้านี่มันเหลี่ยมมันแดงอยู่เอ้าคิดว่าสิมี อี พี ไต่อึ่งบาดนี้ถ้าฟ้าบ่ฮ้องแรงก็สิถ่ายเบิ่งอยู่คันฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องก็บ่ถ่ายเด้บ่ก็สิถ่ายเก่าล่ะปิดโหมดเครื่องบินเอามันมันลงบ่บ่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตบ่ลงนะหรือมันถูกแสงโทรศัพท์มันสิสิเป็นข่าวซะกูบัดนี้ฟ้าผ่าญ้อนคอนเทนต์เอ้าก็อยากได้คอนเทนต์เนาะไปไต่ก็อยากถ่ายอีหลีเนี่ย
เปิดโหมดเครื่องบิน
ก็ปิดเปิดจั่งใดฟ้าฮ้องก็ปิด
ป่า
อ่าโอ้ย
มามือนี่
มามื้อนี้ก็เมาคือเก่าเอาผู้ดิน
บ่ย้านผีดอกคือ
บ่อยากพีดอกเด้อเห็นบ่ไปมา
ผมอยากเจอมา
พวกเอาเด้
บ่ายมาว่ากันไปไต่
เมามามันจะเว้าท้าทายไปก็
จักบ้านได้เมืองใดจักป่าใดไปเว้าไปทั่ว
จักป่าอะไร ก็เป็นความคึกคะนองล่ะสมัยนั้นไปมาเฮียน อ่ะนี่ครับ
มีผีผีก็ย่านพากันแล่นหมด
มีอยู่
ก็มีทุกหม้องหั้นล่ะ
ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าบ่มาที่ล่ะพากันเว้าไปหลายๆคนมันม่วนนั่นนี่
แม่น ม่วนมันมันมันพ้อหมู่แล้วมันก็ก็เป็นความคึกคะนองปากก็พากันเว้ากันแบบ ในความคึกคะนองมัน
ว่ามื้อนี้คือโยกเร็ววะบ่ได้คุยสาวบ่
อืม
ว่าซุมื้อแฟนให้โจ้อยู่มื้อนี้เร็วว่ะมื้อ
อืมเสพ
สาวอีกแล้ว
เสพมื้อนี้เสพมื้อนี้มีความรัก
เป็นจังได๋วะ บ่ซุมื้อว่าเด้อแฟนให้ผมโยกเร็วไปก่อนมื้อนี้
ไว้ก่อนติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กก่อน
ได้เบียให้โยก
เอา
เร็วเด้อวะ
โอ้มื้อนี้มันขวดใหญ่มื้อนั้นมันขวดน้อยก็เลยต้องดึงแหน่มื้อนี้ใหญ่ก็ต้องเออให้มันจุทั้ง
อยากนะครับ
อืมพูดพูดตัว
<laughs> ไอ้คู่ตุ้ยที่เว้าอยู่นี่ก็โสดเบิดล่ะ ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดสนใจรับรองว่าบ่อึดกินอึดอยาก ต้องการเมนูไหนต้องการกินแบบใดแต่ว่าคัน
อนาคตได้แค่เลี้ยวมอง มันสุดสายตา
<laughs> ตา
โอ้ยนี่นะ
<laughs> เออแล้วหมาหมาเห่าอั่นเครื่องบินเห่าใบตองแห้งไปซั้นล่ะมีหยังอืม <laughs> โอ้เจริญพุทธมนต์เด้อมื้อนี้เด้อเทิงอ่า
เดินตัวมันอาจารย์ก็มานำนี่
<laughs> อาจารย์ก็มา
ผมเบิ่งก่อนไหมเบิ่งดูเนี่ย
เอาแล้วบ่หาว่ามาโชว์ให้ดูสมัยนี่สมัยบวชไปบวชกับอาจารย์ใส่กล้องราคาแพงนี่เป็นแสนพู้นเดะเพิ่นถ่ายให้นี่ติอีหลีอาจารย์อิหยังวะบ้านคำข่าบ่เพิ่นถ่ายให้ไอ้อาจารย์ผู้เป็นบ่าวดอก
เออ
เพิ่นชื่ออาจารย์หยังเกาะจ๊ะ
ตอนนี้อยู่
เอก เอกฤทธิ์บ่หรืออิหยัง
อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่เนี่ยสมัยผมบวช
แม่น
พี่น้อง
อยู่กันมันก็ตาม
นี่สมัยบวชเดี๋ยวสิเอาถ่ายลงเฟซจักหน่อยอยู่
ข้างอยู่ที่ข้างอยู่
นี่นี่ไปเดี๋ยวตัวนี้ถ่ายอยู่อั่นทุ่งสนามม้านี่ที่ศาลาเพิ่นกำลังขึ้นสร้างเลยเนี่ยนี่ก็ไปไปไป
อาจารย์เอกคนไทย
อ่าขึ้นขึ้นกำลังขึ้นโค้งนี่
สนามม้า
ทุ่งสนามม้าจานี่มาหลายเทื่อน่ะบอกเลยล่ะแล่นกันให้ฟวัก
แต่ก่อน เป็นหมองซักได้
ทุ่งสนามม้า
ดังดัง
อ่านี่
เป็นหมองขายมาก
นี่ผมเนี่ย อันนี้อาจารย์เตี้ยที่เพิ่นยังอยู่ซุมื้อเดะนี่ผมไปบวชนำเลาอยู่ได้สี่
ปีไปมา
สี่เดือนพรรษาหนึ่งแล้วก็แถมอีกสี่เดือนไอ้ไอ้หนึ่งเดือน
สี่ห้า สี่อย่าง สี่ห้ามื้อ
เสียงบ้าโอ้ยได้ได้อยู่เข้าศาสนาครบอยู่ผู้ชายคนนี้สมบูรณ์แบบ
ท่องได้อยู่
ครบทุกอย่างบ่
ให้พรมา
บ่เออได้แต่อายุวัณโณสุขังพลังจบบ่บ่บ่ <laughs> ได้แค่นั้นล่ะ
เออ
บ่แม่นว่าเว้าบุญบาปทะลึ่งนะสมัยไปบวชอยู่อยู่ค่ายทหารด้วยกันมันหลายพระมันหลายคนแบบมีแต่พวกสิงห์มาเจอกันพอไปให้พรญาติโยมเนาะเขาก็ตั้งใจมาใส่บาตรแต่ว่าหมู่เราบัดหลายๆคนพอแต่เสียงมันแทรกกันก็ถั่วงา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 จักอิหยัง โอ้ยมันคิดถึงสมัยนั้นบวชอยู่ค่ายทหาร
ได้บุญเนาะ
บ่ได้บุญเหนือบาปไปน่ะกินฮอดข้าวแลงยอมรับพากันจัดข้าวแลงเลยลาบก้อยสั่งมาเลยตำบักหุ่งตอนนั้นยังบ่รู้บ่เข้าใจธรรมะซ้ำ
ในเมือง
เอออยู่ในเมืองถึงปัจจุบันนี่ถึงบ่บ่ต้องบ่ต้องสืบเป็นพระน่ะร้อยอยู่ร้อยกินน่ะไผกินเป็นมันก็กินก็อยู่ได้อืมเห็นบ่เอออันนี้ก็บ่ควรพูดนะเดี๋ยวมันจะผิดขี้กากสิกินดาก
ลามไปอันนี้ศาสนาอีกแล้วบัดนี้โอ้
ตามยาวว่าเลยอย่าให้กินเหล้า
บ่ได้ใส่บาตรให้ครูบาแล้วเว้ย
ว่าหะ บ่ว่าหันก็ยังไปไปเฮ็ดเข้าวัดเข้าบุญอยู่นะอ่ะโอเคพี่น้องมันก็คือว่าล่ะอันนี้ว่ามันลวงตัวอ่ะเอามากินพู้นน่ะเซฟเพิ่นมุบอย่างเดียวหัวอุ้ยลงหัวเด้นี่แซ่บของเพิ่นล่ะมื้อนี้
อยู่แห้งมาได้เด้อเว้ย
เซฟอยู่แฮงบ่คือเบิ่งไปไปจูดอ่ากันน่ะไปจูดอะไอ้บักม่วงเบิดเป็นหน่วยอะ
สร้างอยาก
ตั้งอยากสมบ่กูกูก็ไปต่อยบักเต้น่ะพอดีลุงพลเราก็เห็นไปจิตเพิ่นว่าบักจุดไปลงเฟซไปเอาบักเต้มาแต่ไสอุ้ยกูถ่ายซะแต่ละเอียด
อันนั้น อยู่ไกลบ่เห็นบ่
กูถ่ายซะละเอียดไปจิตเพิ่นก็ยังว่าก็เลยหอบให้ก็เลยสอยให้ไอ้ลุงพลเต็มกระตาตัวโอ้บักเต้เพิ่นว่ามันไปเอาอยู่ไสวะลุงพลก็ยังฮู้นั่นเด้ตัวนี้มามันแม่นบ่เพิ่นยังว่าโอ้ย
มันก็ให้หลายมันมุกอยู่
มาเผามันแซ่บให้มัน
เออบอกกูต่อยมาหลายแล้วบาดนี้เอาให้ลุงพลก่อนกูก็เลยขี้คร้านต่อยอีกว่าสิจูดแล้วก็เลย
เออมันมือใหม่
บ่เดี๋ยวกูไปเอาใหม่
มือใหม่
ไม่นะเดี๋ยวกูไปเอาจะเอามาหมกไว้กี้กินนี่เอามาไว้นี่กับแก้มดีล่ะมื้อนั้นเบิดนอนเหี่ยวอ่อนเบิดพวนพ่อกูเด้
อืมแล้ว
เออก็ก็นี่ดิพ่อกูก็มากินพวกเหี่ยวอ่อนไอ้ทิ่มมื้อนี้ก็ยำแต่บักเต้ตัวมาครับพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องแต่ดีก็แล้วล่ะ อี พี นี้ก็จบประมาณนี้ก็เว้าน้องหัวม่วนเนาะปกติก็ถ่ายแล้วก็แล้วกินแล้วมื้อนี้สนุกสนานกันไปก็มีอ่าความ
คือดูก่อน
อืมเล็กๆน้อยๆอืม
มี
สนุกสนานไปเออตามวิธีฉบับทีมงานเนาะเอ้าสามคนก็อยู่กินกันจังซี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะคันเห็นในคลิปก็จะบ่เกินนี่ก็ไปนำกันก็ไปนำกันล่ะคือว่าล่ะบ้านนอกบ้านนาเฮาเกาะกันไปกันมาล่ะเพราะว่าแต่ละมื้อจักจักสิว่าจั่งใด
ไป อืมไป ซ่อม
ยามมีเวียกมีงานมีไร่มีนาก็เฮ็ดกันไป
ซ่อมสงกรานต์ ซ่อมเกี่ยวต่อ
อืมก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดกิจกรรม
ตอนไหนเก็บเลย
ค่ำมาก็มาเจอกันแบบนี้ทุกมื้อ
มีประเภทไหนนอนใส่เปิดส่งใส่ว่าส่ง
อ่ะอีพีนี้ก็จะเป็นลาบปลาตองฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากติดตามแล้วก็ฝากช่อง
ยาไปแล้ว
TikTok YouTube ไอ้ไอ้ TikTok ผมก็ยุทธนาอ่อนจันทร์คือเก่า
มันเต่าน้ำแล้วมัน
YouTube ก็
มีลูกน้องเหรอ
สมปีสมปุยถ้าเป็น Facebook
ลูกน้องได้บ่จ่อยดำๆ
ก็ฝากติดตามก็เป็นอ่ายุทธนาอ่อนจันทร์ผมจะเอาชื่อเป็นชื่อนามสกุลเลยจังไดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อมี
เด็กน้อยยังเต็มอีหลีครับไปตลาดมันอยู่
อิหยังก็เดี๋ยวก็จะอัปคลิปทุกมื้อผมอัปประจำอัปตลอดบางเที่ยก็อัปมื้อละสองสามเพราะว่าหยัง
มันมีเช้าปีนึง บ่เห็นล็อกคาดิโคมว่าเด้
มันเป็น
ไอ้หายต่างเข้าไปคนหลาย
ความใช้ชีวิตของผม บ่แม่นว่าว่างถ่ายแต่คลิปเดะบ่แม่นบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็อ่าถ่ายมันก็บ่ใช้เวลาพอปานนั้นนะแบบถ่ายนั่นถ่ายนี่ไปนำนะอ่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อก็จะกล่าวคำว่าคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีคันฝนตกก็สิมีอี
เฮ็ดงานนี่ เสียต้อง
พีไทยไต่อึ่งถ้าฟ้าลมบ่แรงก็จั่งว่ากันอ่ะ อี พี นี้ก็สวัสดีครับผม พี่น้อง
เท่าไร
บ้านเฮา